สวัสดีจ้า วันนี้ลิซ่ามาโพสต์รูปใน Instagram ถึง สอง โพสต์เลย แล้วก็อีกหนึ่งสตอรี่กับแบรนด์เครื่องสำอาง แม็ก Cosmetics ซึ่งทางแบรนด์นั้นจัดให้กับลิซ่านั้นชุดใหญ่ไฟกระพริบเลย น่าจะถูกใจน่าดู และโพสต์ล่าสุดของน้องลิซ่า ก็เป็นโพสต์ลิซ่ากับแบรนด์ซีลีนนั่นเอง ไม่ว่าลิซ่าจะหยิบเสื้อผ้าชุดไหนของซีลีนหรือกระเป๋าใบไหนของซีลีนมาถ่ายรูปก็ดูดีเข้ากับน้องลิซ่าไปหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นชุดไหนก็ตาม และอีกโพสต์หนึ่งเป็นโพสต์ที่น้องลิซ่านั้นผมยาวหน้าหมาพร้อมกับเครื่องประดับแบรนด์บูการี ซึ่งโพสต์นี้เป็นโพสต์แรกของวันนี้ทำให้มียอดกดไลค์ถึง หนึ่งล้านไลค์ภายในเวลา ยี่สิบห้า นาทีเท่านั้นเอง เทียบกับสถิติเดิมที่เคยทำได้ ลิซ่ายังคงครองสถิติที่มีคนกดไลค์ หนึ่งล้านไลค์เร็วที่สุดในไทยและเกาหลีอีกด้วย และโพสต์เดิมนี้ยังทำลายสถิติ สี่ ชั่วโมง สี่สิบสาม นาที สี่ ล้านไลค์ ซึ่งทำลายสถิติเดิม ที่ใช้เวลา สี่ ล้านไลค์ หก ชั่วโมง และสรุปยอดกดไลค์ใน ไอ จี น้องลิซ่ามี เจ็ด ล้านไลค์ถึง สาม โพสต์ หก ล้านไลค์ ยี่สิบ โพสต์ ห้า ล้านไลค์ หกสิบสอง โพสต์ สี่ ล้านไลค์ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบแปด โพสต์ และตอนนี้ลิซ่ายังเป็นไอดอลหญิง เคป๊อปคนแรกและคนเดียวที่มีสถิติกดไลค์ถึง หก ล้านไลค์ถึง ยี่สิบ โพสต์ด้วยกัน ก็เรียกว่าน้องลิซ่าตอนนี้นั้นฮอตแบบฉุดไม่อยู่เลยไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ไหน เสื้อผ้าเครื่องสำอางโฆษณาอะไรที่เป็นน้องลิซ่านั้นก็จะมีผู้คนมาสนใจน้องลิซ่ามากๆเลย ก็ขอให้น้องลิซ่านั้นดังดังดังขึ้นไปอีกนะ แล้ววันนี้คนต่อไปในโฆษณา Tokopedia คนที่สามคือ
Hi everyone, I'm Rose from Blackpink. We have two more days until Tokopedia Waktu Indonesia Belanja T V show starts, so download Tokopedia right now.
ก็เหลือเวลาอีกเพียงแค่สองวันเท่านั้นเองที่จะได้พบกับ Blackpink ในช่องรายการ Tokopedia ก็รอติดตามกันนะคะ
Blackpink in your area.
แล้ววันนี้ วาย จี ได้มาโพสต์ Blackpink Around the World ใน Official ช่องทางต่างๆ และสาวๆ Blackpink ก็ได้โพสต์ด้วย ซึ่งในคลิปจะเห็นเป็นละติจูดลองติจูดของสถานที่บนโลก ซึ่งเป็นสถานที่ตั้งอยู่ของแต่ละเมือง พร้อมกับมีเวลาบอก และในประเทศไทยเป็นเวลาเที่ยง ตอนนี้ยังไม่ได้บอกวันเวลาหรือกิจกรรมอะไรอื่นๆนะคะ เดี๋ยวมารอติดตามกันนะว่าทาง Blackpink นั้นจะมามีเซอร์ไพรส์อะไรกัน ก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องนี้ด้วยนะคะ เราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า